หุยชิบหายแล้ววะเธอ
ไม่
เฮียแล้ววะทำไงอะ
ไม่รู้กูไม่เกี่ยว
สวัสดีครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak คนเดิมนะครับผมแม่งตากล้องไม่ถือไฟกูต้องมาตั้งไฟอย่างนี้เองนะครับวันนี้นะครับผมถือว่าเป็น EP ที่2นะฮะกับรายการใหม่ของเรานั่นก็คือทดสอบตาม TikTok หรือว่าทำตาม TikTok นั่นเองครับผมปรบมือ โอ้โห EP แรกนะต้องขอบอกเลยว่าเปิดตัวอย่างสวยงามเลยครับผมที่เราเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนอาหารเช้าธรรมดานะคุณผู้ชมให้กลายเป็นอาหารที่มันดูพรีเมียมนะครับผมแล้วก็ทำการเซอร์ไพรส์แฟนไปแล้วเป็นไงรสชาติเป็นไงฮะ
ยังไม่ได้กินเลย
มึงช่วยแบบ มึงช่วยแอปหน่อยได้ไหมคือกูรู้แต่คือกูค่อยไปอัดที่หลังก็ได้แต่นี่แอปเป็น EP 2 ได้ไหมอ่ะว่า EP นี้เป็น EP 1 แม่งเลยคุณผู้ชมโถเอ้ยคือผมมาไปเจอแบบว่าต่างประเทศอ่ะเขาแบบเฮ้ยทำการทดสอบตามแบบไวรัล TikTok หรือแบบไวรัลที่แบบอยู่ในโลกโซเชียลมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำคลิปแบบว่าลบคราบซักออกด้วยแบบน้ำยาล้างจานมะนาว blah blah อะไรอย่างเงี้ยหรือคลิปนู้นคลิปนี้ที่มันแบบเราเป็นแบบเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยคือมันไม่เคยแบบถูกพิสูจน์จริงๆเว้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยเกิดปิ๊งไอเดียว่าเราเนี่ยจะลองทำตามเขาดูเว้ย ซึ่งในคลิปนี้นะฮะต้องขอบอกเลยว่าเราเนี่ยได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งครับมันมีการแบบว่าทำการเอาปากกาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะปากกา maker นะครับปากกา maker นะครับผมแบบเขียนแล้วก็ทำการ
กาอะไรนะ
ปากกา maker
ถูกเหรอ
ใช่มึงเถียงอะไรแหละเดี๋ยว หมัดเลยเนี่ย
ใส่แว่นทำไมอ่ะ
อยากให้ดูเป็นด็อกเตอร์หาชุดด็อกเตอร์ไม่ทันจริงๆ สั่งไปก็ไม่ทันตอนเนี้ยนั่นแหละเขาบอกว่าให้เอาปากกา maker เขียนไว้แบบจุดใดสักจุดหนึ่งไว้แล้วก็ระบายระบายระบายใช่ไหมหลังจากนั้นก็หยดน้ำหรือเทน้ำลงไปไอ้ปากกา maker ที่เราเคยวาดไปอ่ะมันก็จะลอยขึ้นมาเว้ยคุณอันนี้คุณรู้ป่ะ
รู้
รู้ได้ไง
กูเป็นไอน์สไตน์
ทุย นั่นแหละคุณผู้ชมคือมันก็จะมีแบบว่าคลิปที่แบบเห็นกันเยอะแยะนะฮะแล้วก็มีฝรั่งเนี่ยทำเยอะมากผมก็เลยลงทุนซื้อเจ้าปากกานะฮะ maker ที่มาแต่กูก็ไม่รู้นะว่าถ้าเกิดปฏิบัติจริงมันจะได้ตามในคลิปหรือเปล่าเพราะผมเนี่ยรีบจิ้ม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 มานะคุณผู้ชมกลายเป็นว่ากูจิ้มเป็นอันนี้มาฮะไม่มีส่วนผสมสารพิษหมึกแห้งไวไม่เปื้อนเขียนได้ทุกสภาพพื้นผิวและใช้คำว่าหมึกเนี่ยติดทนนานด้วย คือกูแบบพยายามจะหาตามมาแล้วเว้ยแต่มันหาไม่ได้ใน Shopee แบบไม่ใช่ Shopee ดิ Grab ตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วไงอ่ะไม่เป็นไรผมมั่นใจว่าเราต้องทำการทดลองแบบสำเร็จแน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่าคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะครับคิดว่าการทดลองครั้งนี้จะสามารถสำเร็จหรือเปล่าถ้าสำเร็จคอมเมนต์1พิมพ์ใต้คลิปนี้ถ้า fail คอมเมนต์2พิมพ์ใต้คลิปนี้ไปเลยครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อนดิคุณว่ามันสำเร็จปะ
สำเร็จมั้ง
มันดูไม่มีอารมณ์อยากจะอัดคลิปกับกูเลยอะมาเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับไป ปุ๊บ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ย้ายอยู่ในห้องน้ำนะฮะเราอาจจะแบบใช้เสียงดังไปได้ที่น่าเกลียดมากเห็นถึงอีกไหนไม่ได้ เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มี ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะเสียงดังไม่ได้นะเพราะว่ามีข้างห้องมีคนอยู่นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับน่าจะเกือบตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่านะครับผมแกะเลยฮะอันนี้แกะสดๆเลยนะต้องบอกเลยว่านี่คือการทดสอบที่เราแบบไม่ได้ทดสอบมาก่อนนะคุณผู้ชม
เมื่อย
เมื่อยไฟเหรอ
เมื่อยทุกอย่างเลย
มึงเอาไฟมากูถือเองโอเคคุณผู้ชมโอเคได้นะ
ขาวจั๊ว
อะไรนะ
ขาวจั๊ว
โอ้โห
ห้องน้ำอ่ะ
มาตามคลิปนะครับที่เราได้เห็นในที่เราดูมานะครับเขาทำการแบบเขียนแบบว่าทำการเขียนเป็นรูปดาวระบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบปล่อยให้น้ำมันไหลไหลไหลไปเว้ย ไหล คิดไม่ทันอ่ะเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเฟลคือกูเช่าห้องเขาอยู่ไงนี่คือห้องที่กูเช่าเขาอ่ะกูต้องทำไงอ่ะ
ทำใจ
มันไม่เฟลหรอกมั้งเราก็ดูฝรั่งมาแล้วฝรั่งเขายังทำได้เลยนี่ด็อกเตอร์เอฟนะ มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเขียนกันนะฮะรูปดาวปึ๊บ ปึ๊บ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  ระบายระบายระบาย
ถ้ามันเอาไม่ออกนะเจ้าของห้องเขาจะบอกว่าเด็กเปรตที่ไหนมัน
เอ้ยมันออกเราดูมาแล้วเว้ยดาวเดียวมันยังไม่หนำใจมาเราอีกดวงหนึ่ง
F F
F F นี่ ไอ้เหี้ยกูเริ่มกลัวแล้วว่าทำไมไม่ออกเป็นไงวะเนี่ยได้ออก
มึงขัดอ่างให้เขาอ่ะ
อ่ะโอเคคุณผู้ชมและนี่นะฮะคือสิ่งที่เราได้เขียนลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมซึ่งเราทำการปิดฝาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดน้ำมาคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะฮะพิมพ์1สำเร็จพิมพ์2 fail ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันครับผมตามในคลิปเนี่ยเขาจะเปิดแบบ
ดูหน้าก็รู้แล้ว
ค่อยๆนะ ว่า
เฟล
เอ้ย <laughs> เขาต้องเปิดแบบเบาๆนะแวบโอ้ยทำไมไม่ออกล่ะนี่ในคลิปมันต้องอย่างนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆไหลเหมือนเป๊ะดูมา
แต่มึงได้ขัดให้เขาแล้ว เหงื่อแตกพักเลย
เดี๋ยวนะ
ใน TikTok มันออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
มันอาจจะแบบรอแป๊บหนึ่งก็ได้เดี๋ยวมันอาจจะลอยจริงๆเว้ย ซูมเข้ามาติดทน ถ้าเกิดสมมุติว่ากูดึงเพราะแล้วมันไม่ลอยก็คือ
ถ้ามันลอยมันลอยแล้ว มึงลองเขียนกันหน้ามึงดิเผื่อมันจะออก ไม่เชื่อมันเหรอ
โอ้ยใจเนาะใจ ไม่รู้ทำไม
A few moments later.
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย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 
เฮ้ยอันนี้มันเอามาขัดหม้อ
อุ๊ยอุ๊ย หุยชิบหายแล้ววะเธอ
ทำไม
เฮียแล้ววะทำไงอะ
ไม่รู้กูไม่เกี่ยว
เฮ้ยแต่กูว่ามันยังไม่ใช่ว่ะขอลองทดสอบไปอีกจุดหนึ่งได้ไหมขอถ้วยหนึ่งได้ไหมมันอาจ
ถ้วยอะไร
ถ้วยพลาสติกหรือถ้วยอะไรก็ได้นี่คือถ้วยใส่น้ำจิ้มที่น่าจะมีใช้คำว่าสสารต่างกับ ไอ้กระเบื้องนี่ผมคิดว่ามันได้เว้ยมา
เขียนข้างใต้ไหมจะได้ยังใช้ถ้วยต่อได้
โอเคโอเคเสียดายแหละ มาดูปื๊ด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 นี่ระบายด้วยนี่ ดูยังไงมันต้องออกเว้ยผมมั่นใจ100 ล้านเปอร์เซ็นต์
น่าจริงจังเลยขนาดนั้น
ร้อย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  ออกมาแล้วลอยไปแล้ว
กูจะโยนกล้องมึงทิ้งแล้วเนี่ยตกใจ
มันผิดที่กูหรือมันผิดที่คลิปมันหลอกกูวะ
คลิปไม่ได้หลอกผิดที่มึงซื้อปากกามาผิด
เฮ้ยคุณเดี๋ยวมีปฏิกิริยาเฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ยคุณเข้าเอากล้องมาสังเกตใกล้คุณสังเกตดูดีๆนะขอบเห็นป่ะมันเหมือนแบบมันลอกออกนิดนึงนะเห็นป่ะเฮ้ยผมว่ามันลอกออกนะเว้ย โอ้โห
มันลอกออกหรือว่าใต้ถ้วยมียี่ห้อแล้วมึงไปเขียนทับ
สรุปเราเฟลใช่ไหม
ไม่เรา อย่าใช้คำว่าเราขอร้อง
แอลกอฮอล์ช่วยด้วย
โอ้ยอย่า
ออกนี่แอลกอฮอล์เห็นป่ะนี่ไอ้นี่จริงๆอ่ะในคลิปมันเป็นแอลกอฮอล์ไม่ใช่น้ำเว้ยคุณ
น้ำเปล่า
แอลกอฮอล์เนี่ยออกแล้วนะ
มันไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้
โอ้โหลอยแล้วคุณผู้ชมโอ้โหไอ้เหี้ยเลอะชิบหายเลย
ใครเขาสั่งเขาสอนให้ใช้ของขัดหม้อขัดแก้วเนี่ย
อะไรนะ
แก้ว ถ้วย
อ่ะคุณผู้ชมถือว่าคลิปนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับอาจจะด้วยที่ว่าผมอาจจะเลือกซื้อปากกาผิดรูปแบบมาแต่มันก็เป็นปากกา marker เหมือนกันนะเว้ยเชื่อทำไมวะกูขอโทษกูผิดเองอะที่กูไม่เลือกปากกาตาม้า
ไม่มันเป็นปากกาเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันคุณสมบัติมันไม่เหมือนกันเหมือนกูบอกให้มึงใส่เสื้อยืดแต่ว่ามึงใส่สายเดี่ยวอะก็เป็นเสื้อเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
ตอนนี้ในหัวกูเพลงเกสโนวาลอยขึ้นมาดื้อดื้ออะไรวะอะไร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 สักอย่างจำไม่ได้ละทีมงานกูรู้มึงรู้มึงกูรู้มึง get มึงใส่เพลงขึ้นมา3 2 1
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
สงสารเด็กตัดชิบหาย
โอ้ยอ่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ถือว่า fail นะยอมรับว่า fail จริงๆแต่กูพยายามแล้วว่าคลิปต่อไปไม่ fail แน่ผมมั่นใจมากๆว่าจะต้องไม่ fail แน่นอนยังไงฝากกันเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมขำอะไร
คลิปต่อไปกูต้องกินอาหารอย่างนี้ปะ
เอ้ยคลิปต่อไปผมทำป๊อปคอร์นนี่ถามว่าทำป๊อปคอร์นจากอะไรนี่ฮะ spoil ครับนี่คือฝักข้าวโพดไอ้ตอนแรกอะกด Grab มาเว้ยคิดว่าอันเนี้ยแบบฝักละ30 บาทกูก็ซื้อมา3ฝักไอสัตว์เอ้ยแม่งฝักละ10 บาทได้มาเกือบ10ฝัก <laughs> ว่าทำไมวะเนี่ยนี่คือข้าวโพดนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำป๊อปคอร์นจากข้าวโพดนี้สดๆ pure ๆเลยก็ดูจาก TikTok มาอีกแล้วนะครับไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง
เราดูดิ
เดี๋ยวเราดูกันเฮ้ยผมมั่นใจเดี๋ยวไม่น่า fail อันนี้ไม่น่า fail แน่นอนค่อนข้างมั่นใจเดี๋ยวอีก2 สัปดาห์เจอกันไปแล้วคุณผู้ชม See you again นะจ๊ะ